สวัสดีครับ มากินข้าวครับ ข้าวเช้านี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอาหารเช้าครับ มีอะไรบ้างเนาะ มา นี่ครับ นี่เป็นยอดอะไรไม่รู้ ยอดมะระ เฮ้ย มะระหวานเนาะ นี่เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้ นี่เป็นน้ำพริกครับ น้ำพริกอันนี้นี่ อร่อยนะครับ แล้วก็มีไข่นะครับผม มา ก็จะประมาณนี้ครับ ไม่กินเยอะครับผม ไม่กินเยอะแต่กินเยอะอยู่นะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่อากาศดีครับ ผมตื่นเพื่อยัง เมื่อคืนนอนดึกมาครับ เดี๋ยวไปไม่ถึงนั่นแหละ กินข้าวละ ดู น้องไม่มาเนี่ย เดี๋ยวคอยมาต่อเรีย นี่เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรนะครับ เออครับ มาเด้อ จับได้ไหมหน่อย จิ้ม จิ้ม จิ้มน้ำพริกครับ นะครับ น้ำพริกอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรมากมาย แต่ว่าด้วยพริกแล้วก็ อะไรวะ ตรงเครื่องปรุงอะมันถึงครับ เครื่องปรุงแบบพวกของอะไรนะ
มีครบ
มันมีครบ
แต่ถ้าอยู่ในเมืองอะ ตามแบบนี้มันไม่อร่อยหรอก เพราะมันไม่
ใช่ อันนี้มันจะได้อรรถรสในส่วนของแบบความธรรมชาติแล้วมันหอมครับ มันไม่ได้หอมแบบเครื่องปรุงไทยนะ มันจะหอมแบบธรรมชาติ อร่อย
อยู่ที่พลาดด้วยเหรอ
ฮะ
อยู่ที่พลาดด้วยเหรอ
ดูว่ามันป่ะ อันนี้นี่ไปอันแรกเขาเรียกดูเขาเรียกว่าใบนะยอดเลยนะยอดมะระ
ไม่ใช่ ไม่ปะ ไม่ใช่ยอมมาแล้วนะ
เออ
กลัวมันไม่บ้า
น้ำพริกน้ำพริกกับนี่ นะครับ ผมเดินไป
โอ้โห
เอาผักนี่ดีกว่าเนี่ยอันนี้เราเรียกว่า ซอเกตเอ๊ะไม่ใช่บอสซอเกตบอสซอเกตเขาเรียกว่า พูดภาษาไทยยังไงดู
บอสอเก
มันจะมีอะไรเนาะหน่อไม้มันมีหลายพันธุ์ครับ
อ๋อ บอนี่อ้วน สอนี่ใหม่เคนี่ต้ม
เคยมี
ฮะ
โอ้ยไปตัวตัวกัน
<laughs>
ไปตัวตัวนี้ความหมายเปลี่ยนเลยนะ
อืม
อ๋อครับ คือผมกลับมาบ้านที่ไรผมโอ้ย อาหารมันไม่ได้แบบหรูหรานะ แต่มันถูกปาก
อร่อย
ดู
อืม
คือใบมันพลูไหม
น่ะ
ใบมันพลู
มันถูกเพชรตัวละ อ๋อเออด้านล่างนี่ล่ะ เนี่ยด้านล่างเนี่ย ต้องซื้อว่าเราเขากิน
ฮะ
เนี่ย ด้านล่างดูเลย จะกลัวมีหรือเปล่า
นี่ได้ป่าเราได้ป่านี่กี่ไรป่าเราอาจารย์เนาะ ช่วยในขณะแค่ฟังเดียว มันปลาหรอมั้ง ปลาหรอ มันบอก
หืม อือหือมาที่ได้
ใช้มือเลยครับ นิดหน่อยช้อน
เออจะซื้อแหละลงมา
ทำบ้านอะไรไม่รู้เบียร์บ้าน
อืม
ทำบ้านอะไร
อืม
นี่เลยครับเนี่ย
ใจชูที่บนเลย
จืด
อืม
น้ำ ผักอันนี้อร่อยจริงเลย จิบจิบจิบแล้วก็ มามา ให้เขา มาให้เขาจริงๆมาเมีย รู้ป่ะ 好吧。 โอเค ไม่เคยไปดูดนตรีมา อ่อนๆจิ้มเลย
ลาลาได้เนาะ ลาลาได้เนาะ
จบยัง ขอข้าวหน่อยขี้เกียจไปตัก ที่นี่ขี้เกียจไปตักอ่ะ เค็มเลย อร่อยแบบมีแรงอ่ะ กินแล้วแบบอิ่มแล้วมีแรงอ่ะ เพราะว่าอาหารแบบมันถูก
อาหารธรรมชาติ
ของ ต่อ
小弟呢？你在好小弟呢？那没家。
嗯，当然是
啊，
有有，
那没家。
มาเลย มา
มา
มาแล้วอะไรเนี่ย มาเลย น่าเล่นเนาะ
เนื้อฮะ เนี่ย
นี่ครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ เดี๋ยวให้ดูแค่อาหารเฉย เอากินข้าวให้ดูครับ เรียบร้อยครับ อาหารของน้ำพริกเนื้อข้นเลย เดี๋ยวจิ้มจิ้มเป็นน้ำเนี่ย หน่อไม้นี่มันจะขุดเยอะเอาไปด้วยเยอะ หรือชอบกินแบบนี้มากกว่าหน่อไม้ครับ
อันโยเลย
นี่มากกว่า จิ้มเลย จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไป นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ